แล้วทำไมต้องให้จับล่ะ
นู่นมองกล้องนู่น
อ่ะมองกล้อง
ชื่นใจ <laughs> เย็นเข้าหัวใจอะ
โอ้โหอ่ะให้กินเนี่ยอ่ะโอเคให้กินเนี่ย
เออแต่ดุ้งเลย
อ่ะ
กินสิยาลองกิน
กินดิเนี่ยอยากกินอ่ะกิน
กินไปแล้ว
กินหน่อยเนี่ยเป็นไงหน้าเป็นไง
กินแล้วเนี่ย
อือหือ เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยแต่มันเย็นมาก
ฮะ ไม่ได้กินนานแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย
ซ่าไหม
ซ่าซ่าซ่า
ชื่นใจไหม
ชื่นใจแค่ถังเดียว
อันนี้อร่อยไหมอันนี้อ่ะ
นู่น
อัน
อร่อย
อร่อยมาก
นี้กับเป๊ปซี่อะไร
อร่อยอร่อยอร่อยอมะลิ หลังซื้อมาให้หน่อย
ชิมกันนะคะ โอเค นี่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่โชว์เด้ แต่ลูกนั้นเน่านะ
ไม่ได้เน่ามันเป็นแบบนี้นะ
เอาเป็นนั่น ลูกใหญ่ลูกใหญ่ มีหลายต้น นี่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  นี่นี่ แล้วก็นี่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  โยชิ นี่ค่ะ นี่
อ่า
สวยสวยเลย
รุ่นนี้มันแตก
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เนี่ย สวยม่วง
รุ่นนี้แดง
ห้อยติดพื้นเลย ยังเล็กอยู่เลยแค่
นี่มันแตก
เอาแตกทิ้ง แล้วก็มีมะเขือ ออกเต็มเลยค่ะ นี่เต็ม